จากเบื้องต้นง่ายๆช่วยเหลือกันรักใคร่กันในหมู่เพื่อนฝูงหรือญาติมิตรหรือในครอบครัวหรือในสังคมใกล้ๆของตัวเอง ก็ขยายวงกว้างไป จนกระทั่งถึงความรักใคร่ที่ไม่มีขอบเขต รักใคร่เพื่อนมนุษย์ โดยไม่เลือกว่าเป็นผู้ใด แต่เมื่อเห็นผู้ใดอยู่ในความทุกข์แล้วก็พร้อมที่จะรักใคร่ ดูเหมือนจะได้เคยเล่าเรื่อง เล่าเรื่องให้ฟังซึ่งฟังแล้วมันก็จับใจนะจากการอ่านหนังสือ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริง ท่านอาจารย์ชยสโรท่านเคยเล่าให้ฟัง คงจะนึกออกใช่ไหมคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องตอนหนึ่งที่ท่านเล่าเอาไว้ในเรื่องของที่ท่านเดินทางในชีวิตของท่านในตอนต้นเนี่ย ท่านก็อยากจะแสวงหาว่าความจริงของชีวิตเนี่ยเป็นไง โดยท่านก็ยังไม่มีครูบาอาจารย์ แต่มีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่กับที่ไม่อยากซ้ำซากกับของเดิม ท่านก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ท่านออกเดินทางจากบ้านของท่าน แล้วก็เดินทางอย่างชนิดที่ว่า ไม่มีเงินทอง ไม่มีข้าวของไม่มีเพื่อนฝูงออกเดินทางตัวเปล่าถ้าพูดง่ายๆก็คือ แล้วก็จะใช้วิธีที่ ที่เขาเรียกว่าโบกใช่ไหมคะโบกรถนะโบกรถไปเรื่อยๆใครจะรับก็ได้อุตส่าห์ได้นั่งขึ้นไป แล้วก็ไปพบที่ไหนที่พอจะ มีอาหารรับประทาน มีเงินติดตัวบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็จะรับประทานตามมีตามได้ ท่านก็เดินทางท่านไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆผ่านประเทศแล้วประเทศเล่า ก็คงจะพอนึกออกนะคะ ว่ารูปร่างรูปร่างของท่านที่ออกจากบ้านก็คงจะร่ำสันแข็งแรงพอสมควรนะคะ แต่เดินทางไปอย่างอดอดอยากอยากแล้วก็ไม่มีใครดูแล ก็ผอมลงผอมลงผอมโซเสื้อผ้าก็สกปรกมอมแมมผมก็ยาวหนวดเคราก็ยาว เพราะอะไรจะไปตัดผมบ่อยๆมันก็เปลืองสตังค์แล้วก็ไม่มีสตังค์จะไปหาอะไรกินให้อร่อยอร่อยให้มากๆมันก็ไม่มีเงินอย่างที่ท่านเล่าเนี่ยบางทีก็น่าสงสาร พอผ่านร้านอาหารที่แม้กลิ่นหอมโปรยมาเนี่ยจะรีบเดินให้เร็วจ้ะ เพื่อให้ผ่านร้านอาหารนั่นไม่ให้ท้องร้อง ถ้ามันร้องเข้ามันก็ยิ่งหิวมากแล้วจนกระทั่งท่านมาถึงประเทศอิหร่าน ซึ่งก็ไม่รู้จักใครเลยสักคนพูดภาษาอิหร่านก็ไม่เป็น แล้วก็กำลังโซเต็มที่ โซทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ท้องก็กิ่วแล้วก็เสื้อผ้าก็เหม็นสกปรก ท่านก็เดินไปเรื่อยๆผ่านร้านอาหารก็ก้มหน้าก้มตาเดินไปอย่างที่ว่าเนี่ย ประเดี๋ยวก็มีผู้หญิงผู้หญิงอิหร่านเป็นผู้หญิงกลางคน สันนิษฐานก็คงจะเป็นแม่คนแล้วล่ะ ก็เดินมาถึงตรงหน้าท่าน แล้วก็ยืนจ้องมอง หน้าท่านอาจารย์ชยสโร ตอนนั้นท่านไม่ได้บวชนะคะท่านเป็นเด็กหนุ่มอายุดูเหมือนจะยังไม่ถึงยี่สิบปี แล้วผู้หญิงอิหร่านนั้นก็ร้องเสียงดังเลยร้องอย่างตกใจ อย่างคาดไม่ถึงเอ๊ะนี่อะไรเนี่ย อาจจะนึกในใจว่านี่มันคนหรือเปล่านะเพราะหน้าตาไม่บอกลักษณะว่าเป็นคนเลยทำไมมันถึงได้ทุเรศอะไรอย่างนั้นแล้วก็น่าสงสารไม่น่าเชื่อเลยว่าคนเราเนี่ยจะมีลักษณะขนาดนี้ได้ แล้วเสร็จแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ กวักมือชี้มือ ทำท่าว่าให้ตามไปให้เดินตามไป ก็ไม่รู้ภาษากัน แต่ท่านรู้ว่าเขากวักมืออย่างเงี้ยก็หมายความว่าให้เดินตามท่านก็เดินตามเข้าไปเรื่อยๆ ผู้หญิงคนนี้ก็เดินไปเดินไปจนไปถึงที่แห่งหนึ่งซึ่งก็ท่านก็สันนิษฐานว่านี่คือบ้านบ้านของผู้หญิง ผู้นั้น ผู้หญิงผู้นั้นก็กวักมือให้เข้าบ้าน พอเข้าไปในบ้านก็พาไปที่ ห้องอาหารของเขาซึ่งมองดูฐานะเขาก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยมั่งมีอะไรนักหนานะคะ แต่ก็มีมีโต๊ะอาหารมีอาหารวางอยู่แล้วก็กวักมือชี้ให้ ให้ท่านเนี่ยไปนั่งที่โต๊ะนั่น แล้วก็ รับประทานแน่นอนไม่ต้องเชิญครั้งที่สอง ครั้งเดียวท่านก็ตรงไปนั่งแล้วก็รับประทานซะอิ่มหมีพีมันเต็มที่จากที่ไม่เคยได้รับประทานอะไรมาเป็นเป็นเวลาหลายวันก็ได้หรือรับประทานก็นิดๆหน่อยๆ ในขณะที่นั่งรับประทานนั่นน่ะ หญิงอิหร่านผู้นั้นก็ไปเรียก ผู้ชายคงจะสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นลูกชาย แล้วก็อายุอานามก็ดูเหมือนจะใกล้เคียงกับท่านน่ะรูปร่างก็ไม่ห่างไกลกันนักเพราะอิหร่านเขาก็รูปร่างสูงใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็ชี้ชี้พูดอะไรกันท่านก็ไม่ทราบอ่ะ แล้วผู้ชายคนนั้นผู้ชายหนุ่มคนนั้นก็หายไป ไปเดี๋ยวก็กลับมาพร้อมกับเสื้อผ้าใหม่ชุดหนึ่ง แล้วพอท่าน รับประทานอาหารเสร็จ ผู้หญิงอิหร่านก็ชี้ห้องน้ำ ชี้ห้องน้ำให้แล้วก็ไอ้เสื้อผ้าก็เอาไปวางเสื้อผ้าใหม่ก็ไปวางไว้ให้ในห้องน้ำท่านก็เข้าไปในห้องน้ำปิดประตูห้องน้ำส่องกระจกดูหน้าตัวเอง ก็ไม่เชื่อนี่คือเราอะนะตอนที่ออกจากบ้านเราไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยโอ้ยนี่หน้าตามันดูไม่ได้ จะว่าเปรตมันก็ไม่เชิงนะแต่ว่าโอ้ยมันน่าเกลียดน่ากลัวแล้วมันน่าเวทนาสงสารเหลือเกินหนวดเคราก็ยาว มอมสกปรก แหมท่านก็รู้สึก มีความสุขมาก จัดแจงโกนหนวดโกนเคราอาบน้ำอาบท่าคงไม่ได้อาบมาไม่ทราบว่าเป็นเวลากี่วันกี่เดือนนะนะ จนกระทั่งรู้สึกสดชื่นแจ่มใสตัวเนื้อเบาไปหมดท้องก็อิ่มหนำสำราญอาบน้ำอาบท่าโกนหนวดโกนเคราก็เบาสบายขึ้นก็สวมเสื้อผ้าชุดใหม่ พอสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ออกมาเสร็จ หญิงอิหร่านผู้นั้นก็กวักมืออีก กวักมือแล้วก็ออกเดินออกจากบ้าน ท่านก็เดินตามไป ไม่รู้ไปไหนอะนะคะแต่หญิงอิหร่านก็เดินดุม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 ไปก็ไปถึงจุดที่ได้พบกันทีแรก ที่หญิงอิหร่านพบท่าน ในครั้งแรกพอถึงจุดนั้น หญิงอิหร่านก็หันกลับ เดินลิบลับไปเลยไม่หันมาดูเลย ท่านก็คงจะมองด้วยความประหลาดใจแล้วก็มองตามมาเอ๊ะนี่ยังไงเขาพาเรามาตรงนี้แล้วเขาก็หายไปเลยแล้วไม่พูดอะไรสักคำนะไปเลย ท่านก็ได้แต่มองตามด้วยความซาบซึ้งในความกรุณาของเขาความเมตตาของเขาให้ทั้งอาหาร ให้ได้ไปนั่งพักสบายๆให้อาบน้ำให้กินข้าวเรียกว่า จากนรกอ่ะเหมือนก็ได้ไปอยู่สวรรค์ในขณะนั้นแล้วนี่เขาก็จากไปแล้วท่านก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นแม่ของเราคนหนึ่ง แล้วก็มาสันนิษฐานว่าเออทำไมผู้หญิงอิหร่านถึงพาไปตรงจุดนั้นเดาได้ไหมคะ ก็เพราะว่ามันพูดกันไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นหญิงอิหร่านก็อาจจะคิดว่าไอ้ตรงจุดนั้นน่ะคงเป็นจุดที่ท่านรู้ว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนแล้วก็จะไปยังไงต่อไปคงไม่หลงอ่ะ ทีนี้จะไปพาไปไหนท่านก็คงพาไม่ถูกก็เลยไปปล่อยไว้ตรงที่เดิม แล้วก็จากกันไป ท่านก็รำลึกถึงผู้หญิงอิหร่านนี่เสมอเลย รำลึกถึงในความเมตตากรุณาไม่เคยรู้จักกันไม่เคยพบกันพูดกันก็ไม่รู้เรื่องสักคำแต่โอ๊ยทำไมเขาถึงมีความเมตตากรุณาต่อเราอย่างนี้นึกออกไหมคะ ที่เราพูดมาเมื่อกี้เนี่ย นี่แหละ ที่ท่านเรียกว่าเป็นความเมตตาที่เป็นอัปปมัญญาคือไม่มีขอบเขต ไม่เคยรู้นี่เป็นฝรั่งมังค่ามาจากไหนคนละชาติคนละภาษาแต่ว่า ช่วยเหลือเต็มที่เลย นี่ก็เพราะว่าเมื่อเห็นเพื่อนมนุษย์นี่ไม่ได้คิดอย่างอื่นใช่ไหมคะคิดว่านี่คือเพื่อนมนุษย์ เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเหลือประมาณ เราก็น่าจะช่วย เพราะฉะนั้นก็ช่วยอย่างเต็มที่เท่าที่เขาสามารถจะทำได้ บางคนก็อาจจะถามทำไมไม่ทำอะไรมากกว่านั้นล่ะ ทำไมมาทำแค่นี้เองอ่ะ ทำไมไม่ให้เงินให้ทองแล้วก็พาไปส่งที่ไหนจนถึงที่ถ้าถามเขาจะไปไหน นี่แหละ ในความรู้สึกส่วนตัวนะคะเมื่ออ่านหนังสืออันนี้ก็มาพิจารณาดูอ๋อผู้หญิงอิหร่านคนนี้เขาไม่ใช่ชาวพุทธ เขาไม่ได้รู้ว่าไม่ได้รู้ธรรมะในพุทธศาสนา แต่เขารู้จัก ขอบเขตหรือขีดความสามารถของตนเองสิ่งใดที่อยู่ในวิสัยที่ทำได้เช่นอย่างที่เขาได้ทำมาแล้วพาไปบ้านให้กินข้าวกินปลาให้อาบน้ำอาบท่าหาเสื้อผ้าใหม่ให้ใส่นี่อยู่ในวิสัยที่เขาทำได้แต่ถ้ามากกว่านี้เขาคงทำไม่ได้ฐานะเขาอาจจะไม่มีมากพอเขาไม่มีเวลาพอที่จะมาอุ้มชูดูแลยิ่งไปกว่านี้แต่เขาทำอย่างเต็มที่ในขอบเขตที่เขาสามารถทำได้แล้วเขามีความทุกข์ไหมย้อนถามดูนะคะเขาทุกข์ไหมผู้หญิงอิหร่านคนนี้มีความทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์เพราะว่าหนึ่งอิ่มใจแหละที่เขาได้ช่วยเต็มที่และอันที่สองเขาก็ไม่ทุกข์ไม่ต้องมาวิตกกังวลแล้วก็มาตีโพยตีพายหรือลำพันกับคนอื่นต่อไปโอ๊ย ไอ้หนุ่มคนนั้นมันจะไปไหนมันจะไปอย่างไรมันจะไปตกทุกข์ได้ยากที่ไหนไม่ต้องจบเสร็จแล้วเป็นหน้าที่ต่อไปของใครก็แล้วแต่ตามเหตุตามปัจจัย แต่ในส่วนตัวเขาเนี่ยเหตุปัจจัยในส่วนตัวเขาทำได้แค่นี้เขาก็ทำเพียงแค่นี้นี่เรียกว่ามีความสุขด้วยกันทั้งผู้ให้และผู้รับใช่ไหมคะ เนี่ยการกระทำเนี่ยถ้าหากว่าไม่เอาตัวเข้ามาพัวพันยึดมั่นถือมั่นมันพอจะรู้เรื่อง และมันพอจะมีความสุขซึ่งกันและกัน